ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะ วันนี้ครับท่านผู้ชมผมจะมา สอนท่านผู้ชมครับรักษาหมอนรองกระดูกคอทับเส้น ด้วยตัวเองนะครับใครที่เปิดเจอคลิปนี้นี่ก็ ถือว่าโชคดีมหาศาลเลยนะครับเพราะท่านผู้ชมก็จะได้ค้นพบวิธีรักษาตัวเองนะฮะโดยที่ไม่ต้องไป พึ่งพาใครเลยนะครับไม่ต้องไปให้ใครมาทำให้นะฮะทำเองอยู่บ้านได้เลยนะครับ ทำตามที่ผมสอนรับรองว่าอาการจะดีขึ้นเป็นลำดับครับดีขึ้นดีขึ้นจนเรานั้นไม่ทรมานอีกแล้วนะครับไม่ต้องฉีดยาอีกแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆหายเป็นปกติเลยล่ะครับมาคราวนี้เราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าไอ้หมอนรองกระดูกคอทับเส้นนั้นเนี่ยมันมีอาการเช่นไรนะครับเราจะได้เทียบได้นะว่าเราเป็นหรือเปล่านะครับ หมอนรองกระดูกคอทับเส้นท่านผู้ชมมันจะมีอาการปวดคอก่อนตอนแรกปวดคอเหมือนนอนตกหมอนครับ แต่บางคนก็ไม่ปวดคอนะอยู่ๆก็ไปปวดแขนซะเลยนะฮะแต่โดยมากนะจะปวดคอก่อนครับ จะมีอาการปวดคอเหมือนกับนอนตกหมอน แต่นอนตกหมอนเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งก็หายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นเนี่ยไม่หายครับเป็นอย่างนั้นไปตลอดชั่วชีวิตเลยนะครับ มันก็จะทรมานมากนะครับ คราวนี้พอปวดคอปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการลามท่านผู้ชมมันจะมีลาม2ระดับนะฮะ ลามลงล่างและลามขึ้นบนนะครับลามลงล่างมีอะไรบ้างตั้งแต่คอลงไปนะฮะก็จะมีสะบักครับ ใต้รักแร้นะฮะหัวไหล่นะครับแล้วก็ข้อศอกครับ แขนฝ่ามือนะฮะมันจะปวดครับปวดมากๆเลยที่สะบักนะฮะแล้วก็ลามไปที่แขนครับจากนั้นก็จะชาฝ่ามือครับบางทีก็ชาทั้งแขนเลยแต่ส่วนมากจะชาฝ่ามือกับนิ้วนะฮะโดยเฉพาะตอนตื่นนอนก็จะชามากๆนะครับทรมานนะครับ ปวดมากปวดแขนมากๆนะครับปวดสุดๆปวดแบบว่าทนไม่ไหวนะฮะปวดทนไม่ไหวร้องไห้เลยนะบางคนนะครับ คราวนี้นะฮะมันจะเริ่มยกแขนไม่ขึ้นนะผู้ชมจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ายกปุ๊บปวดหล่นเลยครับยกปุ๊บปวดหล่นเลยครับ แล้วมือก็จะชามากๆครับฝ่ามือก็จะชาบางทีนะครับท่านผู้ชมถืออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะหลุดออกจากมือไปเลยครับความที่มือนั้นชามากนะครับ คราวนี้ มันชาได้ยังไงครับ มันเกิดจากเพราะว่าหมอนรองกระดูกเนี่ย ไปทับเส้นประสาทกับเส้นเลือดครับหมอนรองกระดูกคอเนี่ยนะครับ คือคอคนเราจะมีกระดูกหลายข้อนะท่านผู้ชม แต่ละข้อก็จะมีหมอนฮะหมอนนี่ก็เป็นวุ้นนะฮะมันจะรองกระดูกไว้ครับเนี่ยเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกนะครับ แล้วอยู่ๆครับเหตุก็เกิดขึ้นนะฮะคือหมอนตัวนี้มันหลุดออกไปจาก เบ้ากระดูกนะฮะ คือคุณสมบัติของไอ้หมอนตัวนี้นะครับมันจะ support ครับเหมือนโช้คอัพเอาไว้รองกระดูกให้มันชนกันอย่างเงี้ยนะมันรองกันไม่ให้ชนกันนะครับแล้วก็ให้กระดูกนั้น เอ็นซ้ายเอ็นขวาได้คล่องตัวมากขึ้นนะมันก็เปรียบเหมือนโช้คนะมันเป็นวุ้นนะครับ คราวนี้มันหลุดออกไปครับมันไหลออกไปเลยครับ ไหลไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไปทับเส้นเลือดครับท่านผู้ชม แล้วก็ทับเส้นประสาทส่วนมากจะทับทั้งสองเส้นนะฮะพอทับเส้นเลือดเลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงแขนครับ ก็จะมีอาการที่ผมบอกครับชาแขนชาฝ่ามือทับเส้นประสาทด้วยก็จะมีอาการปวดทรมานปวดร้าวปวดแบบบอกใครไม่ได้ไม่มีใครเข้าใจนะปวดโคตรทรมานเลยครับหงุดหงิดนะฮะจะมีอาการหงุดหงิดจะมีอาการกังวลนะครับอ่ะคราวนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่า พอมันทับเส้นเลือดเนี่ยเลือดไม่ไปเลี้ยงแขนนะก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงบนมีอะไรบ้างตั้งแต่คอขึ้นไปนะฮะก็มีสมองตาปากนะครับ <coughs> เมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองไม่มากพอนะครับก็จะมีอาการมึนหัวโดยไร้สาเหตุ มันจะมึนหัวครับมึนอยู่นั่นแหละครับไม่รู้เป็นไรขี่รถไปจะวืบนะฮะมึนมากนะครับแล้วก็จะมีอาการปวดในเบ้าตาครับตาจะฝ้ามัวแล้วก็ปวดในเบ้าตามากเลยนะครับ โดยไร้สาเหตุเช่นกันนะฮะถ้าปล่อยไว้นานๆเข้า เลือดจะไปเลี้ยงลิ้นไม่มากทำให้ลิ้นท่านชาครับ ลิ้นชาปากชาคราวนี้จะพูดไม่ค่อยชัดแล้วครับ งานเข้าแล้วนะครับ ส่วนมากแล้วคนที่เป็นหนักๆก็จะเป็นทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้แหละครับมีทั้งอาการมึนหัวปวดเบ้าตาแล้วก็มีทั้งอาการปวดแขนชาฝ่ามือนะครับหนักที่สุดก็คือจะก้มคอไม่ได้ครับ พอก้มแค่นี้ก็ ปวดแล้วครับก้มไปอย่างเงี้ยก็จะปวดที่หลังคอครับเหมือนใครเอาไฟฟ้ามาช็อตจึ๊กนะครับปื๊ดโอ้ยปวดมากเลยนะครับ ยิ่งตอนนอนเนี่ยโอ้โหเหมือนตกนรกเลยครับบางทีปวดจนนอนไม่หลับ ก็เลยกลายเป็นโรคนอนไม่หลับผสมเข้าไปอีกนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็จะรักษาด้วยการหาหมอนะครับหาหมอกินยานะครับกินยาฉีดยานะครับ แล้วก็บำบัดนะส่วนมากจะ3อย่างเงี้ย3อย่างนะครับบางคนก็อาจจะแตกแขนงไปเช่นไปให้เขานวดบ้างให้เขาทุบให้เขาดึงอะไรบ้างอย่างนี้นะมันก็จะไปกันใหญ่เลยครับยิ่งนวดยิ่งทุบยิ่งดึงเนี่ย มันจะไปกันใหญ่เลยนะครับมันจะดีตอนนวดนะครับแต่หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันนะท่านผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับว่าหลังจากที่เราไปนวดไปดึงไปทุบหรืออะไรก็ตามนะ มันจะมีอาการดีขึ้นในวันนั้นนะครับแต่หลังจากนั้น 2-3 วันเอาแล้วครับมันจะหนักนะนั่นแหละครับเพราะมันปิ้นออกไปอีกนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปนวดอย่าไปทุบอย่าไปดัดอะไรมันนะครับเพราะว่าคนที่ทำให้เราเขาอาจจะไม่รู้นะฮะเราก็ซวยไปนะครับอ่ะคราวนี้ <coughs> เราจะรักษาครับท่านผู้ชมด้วยตัวของเราเอง เมื่อหมอนรองกระดูกเนี่ยที่คอมันไหลออกไปบึ๊ดนะครับกระดูกชนกันนะเวลาทำ MRI หรือ X-ray นะไปเช็คให้แน่นอนนะว่าเป็นหรือเปล่านะทำ MRI หรือ X-ray จะเห็นเลยครับว่ากระดูกมันชนกันครับมองไม่เห็นหมอนรองกระดูกแล้วครับท่านผู้ชมหมอนรองกระดูกหายไปนะฮะ มันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับคราวนี้เราจะเอามันกลับมาท่านผู้ชมถ้ามันกลับมาได้เนี่ยมันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็จะหายแล้วก็เบาเบาเบาแล้วก็หายนะครับ ทำไงเราต้องดึงกระดูกคอออกครับกรึบเนี่ยให้มันอ้าออกทุกข้อครับมันจะได้ไหลกลับไปนะฮะ เพราะมันมีรากมันมีเยื่อของมันอยู่นะครับหมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็จะไหลกลับไปครับ มันไหลกลับไปที่เดิมเมื่อไหร่ก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็หายเลยแหละครับนี่คือหลักการโคตรง่ายเลยนะครับแต่ตอนที่เราจะไปดึงกระดูกคอเนี่ยนะครับเราจะต้องทำท่าบำบัด5ท่าก่อนครับเพื่อที่ให้กระดูกคอของเรานั้นเนี่ยมันเคลื่อนกล้ามเนื้อรอบๆนั้นอ่อนกระดูกนั้นเคลื่อนก่อนนะครับถึงจะไปทำท่านี้นะฮะอ่ะมาดูกันครับท่าที่1 ยืนตัวตรงนะครับแล้วก็เอียงคอไปทางซ้ายครับนี่ฮะให้ตรงนี้ปวดให้ได้คนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอจะทำไม่ค่อยได้ท่านี้มันปวดทรมานมากก็ทำไปสักประมาณ20วินาทีก็พอนับ1ถึง20ถ้ามันไปไม่ไหวเอามือผลักเข้าไปครับ นับ1ถึง20เวลาทำจะพุ่งลงแขนเลยนะปื๊ดโอ้ยมันปวดแขนมันชาฝ่ามือมันปวดมากก็ อดทนไว้อดทนไว้นะฮะเอา20วินาทีก็พอครับ ต่อไปข้างขวาบ้าง นี่ครับ ให้มันหักมากกว่าผมนะให้มันปวดตรงนี้ให้ได้ นะมันจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นแบบว่ามีอาการชามากขึ้นเวลาทำนะมันจะปวดมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ อาการนะฮะอาการของมันนะครับธรรมชาตินะก็เอียงไปให้ได้20วินะฮะพอครบ20วิก็พอครับตรงนะฮะ2แล้วนะครับ3ครับให้ก้มหน้าลงไปครับก้มอย่างเงี้ย ให้มันชิดอย่างเงี้ย ก้ม มันชิด พอชิดเสร็จปุ๊บนับไป20วิ แล้วก็พอครับ จากนั้นก็แหงนหน้าบ้างครับแหงนหน้าให้ได้20วิ แหงนมากๆนะครับให้คอมันตั้งอยู่ตรงนี้ให้ได้คางเชิด มันจะปวดมากเลยนะ20วิครบพอครับ4ท่านะครับท่าสุดท้ายครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเอามือแตะจมูกครับ แล้วก็ดึงหัวหลบให้คางชิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ1 2 3ค้างไว้20วิครับ พอ คือจะมากกว่า20วิก็ได้ครับแต่อย่าต่ำกว่า20วินะดูอีกทีนะครับเอามือแตะที่ปลายจมูกแล้วดึงคอหลบ เก็บคางดึง ให้ปวดตรงนี้ ครบ20วิพอฮะอย่าไปดึงหลบอย่างนี้นะครับอย่าไปเอาตัวเองหลบอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องไปแต่คอครับ ครบแล้ว5ท่า บำบัด5ท่าพอท่านผู้ชมทำแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่า มันแบบว่ะ มันเริ่มเคลื่อนแล้วแต่มันจะเจ็บมากนะท่านผู้ชมผมบอกนะมันเจ็บมากนะ ก็รู้สึกดีแล้วนะฮะคราวนี้แหละเราก็จะไปทำท่าบริหาร ต่อไปนี้ฮะก็คือท่าห้อยคอครับเพื่อให้กระดูกมันยืดออกจากกันครับกรึบนะฮะ หลายท่านเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าทำไมอยู่ๆมันก็เป็นนะจ๊ะ มันเป็นเพราะว่าเรานี่แหละครับทำอะไรซ้ำซากนะครับไอ้ท่าพวกนี้ คือไอ้โรคนี้มันเกิดจากการซ้ำซากจากการที่เราทำนะฮะ ซ้ำซากจากอะไรบ้างจากงานประจำท่านผู้ชมนะฮะเช่นเรานั่ง ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งวันเลยครับวันหนึ่งประมาณ 4-5 ชั่วโมงบางคน8ชั่วโมงเลยนะทำยาวเลยครับแล้วก็ติดต่อกันเป็นระยะเวลาสักประมาณ5ปี7ปี8ปีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นแล้วครับหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ หลังๆเนี่ยก็คือพวกเด็กนะฮะเป็นเยอะเลยเด็กที่อายุน้อยๆนะครับเล่นโทรศัพท์มาก เล่นเกมมากเกินนะฮะนั่งเล่นกดอย่างเงี้ยทั้งวันเลยครับวันหนึ่ง3ชั่วโมง4ชั่วโมงติดต่อกันสักประมาณ 4-5 ปีสั้นๆเลยนะประมาณ4ปีอะมีอาการแล้วครับเป็นแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นโทรศัพท์ผิดท่าอย่าไปก้มอย่างนี้นะคอหักอย่างนี้ทุกคนเลยนะและหลายๆท่านนะยังไม่หนำใจนะผู้ชมนะ เข้าไปนอนยังไม่จบเอาโทรศัพท์ไปเล่นอีกเอา iPad ไปเล่นในห้องนอนอีกเวลาเล่นมันก็ชูอย่างนี้เล่นแรกๆพอนานเข้ามันจะเมื่อยครับมือมันจะตกที่หน้าอกครับคอก็จะหักอย่างเงี้ยฮะเล่น เป็นหนักเลยนะฮะอันนี้ง่ายเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับเนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่เราทำซ้ำซากมันจะเป็นนะฮะนะพวกช่างตัดผมพวกช่างเสริมสวยจะเป็นกันเยอะเลยนะครับแล้วก็พวกที่เผลอหลับอีกพวกชอบนั่งหลับ นะพวกนั่งหลับ นั่งบนเก้าอี้นั่งบนโซฟาแล้วหลับแหงนคอหลับพาดไปเงี้ย โอ้โหเป็นง่ายเลยนะฮะหรือไม่ก็เอียงคอหลับไปเงี้ยนะพวกนั่งหลับมาเป็นเยอะนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับอ่ะคราวนี้รู้แล้วนะว่าทำไมหมอนรองกระดูกมันถึงไหลออกไปเพราะเราทำอะไรซ้ำซากนะฮะมันเลยเป็นง่ายส่วนอีกเหตุผลนึงก็คืออุบัติเหตุจากการกระแทกครับ ทุกอย่างอ่ะที่มันเกิดจากการกระแทกเป็นหมดนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับ อ่ะมาดูกันนะฮะวิธีทำดึงกระดูกคอนะครับเราจะเอาผ้าขาวม้าเนี่ยชนกันท่านผู้ชมชนกันแบบนี้นะฮะจากนั้นก็จับผ้าขาวม้าไว้ครับโดยที่ให้นิ้วก้อยหันขึ้นบนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาผ้าขาวม้าไว้ใต้ท้ายทอยแบบนี้ครับ ไว้ใต้ท้ายทอยครับแล้วก็แหงนหน้าให้เยอะที่สุดเนี่ยแหงนให้เยอะที่สุดนะครับจากนั้นท่านผู้ชมก็ค่อยๆหย่อนน้ำหนักลงไปนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นให้มันห้อยตัวนะครับ จังหวะที่ห้อยตัวท่านผู้ชมตั้งสติให้มั่นนะว่าจะต้องไม่เกร็งไม่กั้นนะครับทำตัวให้หลวมๆไว้ตั้งสติไว้ว่าต่อให้เจ็บแค่ไหนก็อย่ากั้นนะครับเพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมกั้นเมื่อไหร่เนี่ย มันจะไม่ลั่นนะฮะมันเหมือนกับว่าเราหักนิ้วอะถ้าเรากั้นไว้มันจะไม่ลั่นนะแต่ถ้าเราไม่กั้นนิ้วก็จะดังใช่ไหมครับเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นห้ามกั้นลมหายใจห้ามเกร็งตัว คือมันจะเจ็บมากท่านผู้ชมตอนเจ็บนี่แหละมนุษย์มักจะกั้นนะเราจะต้องฝืนให้ได้เอา ทำนานแค่ไหนก็ประมาณสัก10 วินาทีก็พอนะครับเอานะครับพร้อมกันนะฮะให้ผ้าขาวม้าเนี่ยมันพาดไปอย่างเงี้ยอย่าให้โดนหูนะท่านผู้ชมถ้าโดนหูหูจะฉีกนะฮะแล้วก็เจ็บเพราะถ้าเกิดมันไปพาดหูมากๆเข้าตรงหูมีเส้นประสาทเส้นเลือดอยู่เส้นหนึ่งนะครับมันจะทำให้เราหน้ามืดนะเพราะฉะนั้น แหงนเยอะๆเอานะ1 2 3ทิ้งตัวลงฮะแค่นี้ก็ดังแล้วนะเนี่ยเพราะถ้าใครรู้เหลี่ยมจะดังนะครับพอทิ้งตัวลงเสร็จปุ๊บยกขาขึ้นครับ1 2 3ไปครับ แค่นี้เองฮะ คอก็จะลั่นครับดังกรึก กระดูกก็จะลั่นออกครับกรึบหมอนรองกระดูกก็จะกลับที่เดิมฮะ โล่งเลยอันดับแรกตาจะโล่งก่อน ตอนนี้ผมทำปุ๊บ ตาโล่งฮะตามันรู้สึกเลือดมันสูบฉีด ตาก็จะโล่งสมองก็จะเบาบาง จะไม่เจ็บจะไม่มึนจะไม่ปวดจะค่อยๆหายเป็นลำดับลำดับ นะฮะทำตอนไหนบ้างตอนที่ว่างนะตอนไหนว่างก็ทำนะฮะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาทำได้ก็ดีมากถ้าไม่มีเวลาก็ทำแค่ตอนเย็นนะครับเช้าทำยากมากเพราะว่าเรานอนมาทั้งวันเส้นมันยึดท่านผู้ชมมันดังยากนะพอตอนเช้าเราจะทำยากมากแต่ถ้าใครทำได้แล้วโคตรดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนได้เนี่ยมันก็หายไวนะครับ ใครทำแล้วกระดูกลั่นดังกึกเมื่อไหร่นะโอ้โหเลยครับคุณโล่งเลยครับคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหสวรรค์แท้ๆชีวิตใหม่แล้วมันหายปวดหายชากลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องตกงานอีกแล้วนะเพราะคนบางคนเป็นนะต้องตกงานเลยนะเพราะทำงานไม่ได้นะผู้ชมทำไปก็ ไม่มีประสิทธิภาพครับเจ้า เจ้าของบริษัทหรือหัวหน้างานก็จะเพ่งเล็งแล้วว่าเราแม่งเดี๋ยวก็โอดโอยนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคือเขาไม่รู้หรอกว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนฮะใครเห็นก็หาว่าเราออซ้อ ใครเห็นก็หาว่าเราสำออยนะฮะที่จริงแล้วเราเนี่ย ก้ำกลืนเนี่ยอยู่กับความเจ็บปวดแม้กระทั่งคนที่รักเราที่สุดพ่อแม่ แฟนเราลูกเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเรานั้นเจ็บปวดมากแค่ไหน คำถามที่เขาถามทุกวันเขาเป็นห่วงเรานะคนที่รักเราถามมากๆทำให้เราหงุดหงิดทำให้เรารู้สึกแบบ เอ้ยไม่ไหวยุ่งอะไรมากมายอะไรอย่างนี้นะตั้งสติให้มั่นนะครับ ผมแนะนำท่านผู้ชมนะฮะนั่งสมาธิบ้างนะครับสวดมนต์บ้างนะครับเพื่อที่จะสมาธิเนี่ยจะได้ดีนะฮะจะได้มีภูมิต้านทานเกี่ยวกับ อารมณ์เพราะโรคนี้มันทำให้อารมณ์เราเสียนะฮะมันจะทำให้เนี่ยภายในเราแย่นะฮะ จิตใจร่างกายแย่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น พยายาม นั่งสมาธิเยอะหน่อยนะฮะสวดมนต์เยอะหน่อยนะครับ ผมนี่รับธรรมะนะรับธรรมะแล้วมันรู้สึกจิตใจดีมีสมาธิเวลาทำเนี่ยมันรู้สึก มันเข้าถึงมีสมาธิทำได้ง่ายนะครับรับธรรมะได้ที่ไหน ไปติดตามเอาตามอาหารเจที่ไหนขายอาหารเจถามกันเลยครับพี่มีที่รับธรรมะไหม เขาจะบอกเองฮะเนี่ยต้องมารับแบบนี้นี้นะครับอันนี้ก็แนะนำกันไปนะครับ อย่าลืมท่านผู้ชมท่านี้เวลาทำเนี่ยมันโคตรทรมานโคตรเจ็บปวดท่านผู้ชมทำครั้งแรกนี่แทบจะขว้างทิ้งเลยนะแบบโอ้โหมันทำไมปวดอย่างนี้วะทำไมมันเจ็บอย่างนี้ เพื่อนๆหายกันเยอะแล้วนะท่านผู้ชมเพื่อนๆที่นำไปทำนะฮะถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะลองดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปเก่าๆก็ได้นะฮะคลิปนี้จะมี ท่านผู้ชมที่เขาใจบุญและใจดีนะที่เขาแบบว่าทำแล้วหายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะฮะเขาก็กลับมาให้ คอมเมนต์สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่นะครับที่เข้ามาดูคลิปแล้วอ่านคอมเมนต์ปุ๊บโอ้โหรู้สึกดีจังเลยคนนี้ก็ทำดีขึ้นคนนี้ทำแล้วก็หายคนนี้ทำมาโอ้ 4-5 เดือนคนนี้เป็นมาตั้ง 7-8 ปีทำแค่ 6-7 เดือนหายเลยเนี่ยมันสร้างพลังใจให้กันและกันนะฮะเราจะไม่ต้องเจ็บปวดอย่างอ้างว้างนะฮะเราไม่ต้องกุ้มใจเราไม่ต้องถอดใจซึมเศร้าอย่างเดียวดายต่อไปแล้วนะครับเราเจอคลิปนี้แล้วเนี่ยเราก็ช่วยกันนะฮะช่วยกัน ทุกๆวันพุธท่านผู้ชมจะเป็นการ stream สดจะคุยกันเรื่องนี้เลยฮะเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นล้วนๆท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมได้นะ 3 ทุ่มตรงนะทุกวันพุธ ผมนี่แหละ ทำรายการนะฮะท่านผู้ชมก็ยิงคำถามเลยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาสดๆผมก็ตอบสดๆในวันนั้นนะผู้ชมก็จะมีกำลังใจไม่เหงาไม่ว้าเหวนะครับไม่เดียวดายนะครับก็จะช่วยๆกันรักษาตัวเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมฝากไว้นะครับขยันทำนะฮะอย่าขี้เกียจทำเด็ดขาดนะเพราะหลายๆคนนะทำไปสักวัน2วันเนี่ยระบมไม่ทำแล้วไม่ไหวแล้ว อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกไปสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งมันจะต้องดังนะผู้ชมแรกๆอาจจะทำไปเดือน2เดือนไม่ดังเลยจ้ามันไม่ดังเลยอะทำไงดีผมถามหน่อยคุณไม่ดังแล้วคุณดีขึ้นไหม คุณไม่ดังแล้วคุณดีขึ้นไหม คุณลองสังเกตดูตัวเองซิว่าหลังจากที่คุณทำท่าที่ผมบอกทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณมีอาการยังไงมันแย่กว่าเดิมไหม มันต้องดีขึ้นนะครับมันต้องส่งสัญญาณให้เห็นแล้วว่าเอ้ยมันดีขึ้นว่ะแต่มันยังไม่หายก็ทำต่อไปสิครับค่อยๆทำค่อยๆสะสมนะฮะเมื่อเราทำฝึกจนเชี่ยวชาญจนเก่งแล้วเมื่อไหร่เนี่ยมันก็เห็นผลเองครับท่านผู้ชมมันค่อยๆฝึกให้เก่งให้เก่งให้เก่งให้เชี่ยวชาญนะฮะแล้วมันก็จะสำเร็จเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะฮะอย่าไปท้อใจไม่ต้องถอดใจไม่ต้องคิดอะไรที่มันแย่ว่าโอ้ยกูจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วจะหายไหมเนี่ย นะฮะไม่อยากอยู่แล้วเบื่อเบื่อตัวเองอยากจะไปไม่ต้องคิดเลยนะครับท่านผู้ชมหายแน่นอนดีขึ้นแน่นอนนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมทำตามผมนะฮะค่อยๆทำไปนะครับสู้กับความเจ็บปวดนะฮะอดทนสู้กับมันนะฮะความเจ็บปวดมันก็เหมือนกำแพงนะท่านผู้ชม เจ็บปวดไปไม่ได้เลยแต่ถ้าเราทะลุเมื่อไหร่แล้วโอ้โหความเจ็บปวดหายไปนะฮะ เราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ มาก่อนไปขออีกสักทีมันโล่งบางทีทำมากๆมันติดเป็นนิสัยไปท่านผู้ชมมันทำแล้วมันรู้สึกสบายมันก็เลยทำอย่างบ่อยเลยผมอะนะฮะก็วันไหนที่มึนๆหัวปวดคอเพราะว่าผมเล่นเกมบ่อยนะผมชอบ ดูโทรศัพท์บ่อยนะครับแล้วผมก็พยายามตั้งสตินะว่าจะไม่ก้มคือเวลาเล่นเนี่ยก็ชำเลืองตามองแค่นี้แต่พอนานๆมันเผลอป่ะมันเผลอนะฮะแม้กระทั่งคนคิดเองยังเผลอทำเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเป็นยังไงบ้างอะเนาะอ่ะ นี่ฮะ แหงนหน้าเยอะๆนะครับ ลงไปอย่ากลั้นลมหายใจ1 2 3ครับ โอ้ อะไรวะ เนี่ยผมยังไม่ทันยกขาเลยท่านผู้ชมผมแค่ทิ้งลงไปเงี้ย ดังกึกเลย แค่นี้ก็พอแล้วนะถ้ามันดังกึกหยุด พอ หยุดเลยนะพอเลยจะรู้สึกโล่งแล้วเรารู้สึกแบบว่าขัดปวดปวดมึนๆเมื่อไหร่ก็ทำอีกนะฮะถ้ามันดังกึกแล้วเนี่ยโอ้โหเลยครับท่านผู้ชมสวรรค์ชัดๆโล่งเลยเนี่ยเห็นไหมผมยังไม่ทันยกขาท่านผู้ชมเพราะว่าผมทำมานานแล้วนะผมทำมาเป็นปีๆแล้วท่านผู้ชมมันก็เลยรู้เหลี่ยมเหมือนกับหักนิ้วท่านผู้ชมเนี่ยตอนฝึกใหม่ๆไม่หักแล้วปวดนะเก่งก็ไม่หักหักไม่ดังแต่พอเราเก่งในชำนาญ เห็นไหมเราชำนาญพอหักนิ้วแล้วรู้สึกไงบ้างสบายนิ้วไงเหมือนกันฮะ เนี่ยเราคลายนิ้วได้คนที่หักนิ้วบ่อยๆอ่ะจะไม่เป็นนิ้วล็อกนะฮะท่านจะไม่เป็นนิ้วล็อกเลยเพราะว่าท่านมีการดึงนิ้วมีการขยับข้อต่อตลอดนะ ไอ้พวกที่เล่นเกมมากเล่นเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าเขียนหนังสือพิมพ์ดีดมากๆนะนิ้วล็อกท่านผู้ชมเพราะว่าไม่เคยบริหารนิ้วตัวเองเลยนะครับเอาฝากกันไว้นะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ คลิปนี้ท่านผู้ชมแชร์ออกไปอ่ะผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมได้บุญอย่างมหาศาล เพราะว่าคนที่เป็นอยู่เขาไม่รู้วิธีรักษาท่านผู้ชมแต่พอเขาเจอคลิปนี้ปุ๊บจากท่านผู้ชมแชร์ไปเองนะ เขาเจอเนี่ยโอ้โหมันแบบ มันตื่นเต้นนะมันดีใจมันรู้สึกว่าเอ้ยจะได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าเราทำแบบในคลิปยิ่งอ่านคอมเมนต์ด้วยยิ่งมีพลังนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับพยายามฝึกอย่าขี้เกียจทำค่อยๆฝึกฝนไปดีขึ้นและหายแน่นอนเชื่อผมนะครับ สวัสดีครับ